สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลงดำนานะครับ นี่เขาเจ้าดำนาไว้พี่น้อง ดำนาด้วยเพาะกล้าในถาดนะครับ ในถาดหลุมแล้วก็เอามาดำพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับ เป็นต้นกล้าที่เพาะไว้ในถาดนะครับ พี่น้อง นี่ เพาะไว้ในถาดแล้วก็เอามาดำนะครับ เพิ่นก็ดำไว้แล้วสองแปลงนะครับ นี่พี่น้อง เวลาดำเฮาก็นี่แหละครับ เอาออกจากถาดหลุมนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปักดำลงไปเลยครับพี่น้องนี่ ในหลุมหนึ่งก็ประมาณนะครับ สี่ต้น สามต้น สี่ต้นนะครับ แล้วแต่นะครับ นี่ เวลาดำเฮาก็ดำลงไปเทิงหลุมแบบนี้เลย นี่เทิงเป็นก้อนแบบนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นดำไว้นะครับ นี่ครับ แปลงนี้เพิ่นก็ดำนาไว้แล้วนะครับ พี่น้อง นี่เพิ่นก็ดำนาไว้ ก็เอากล้าออกจากถาดหลุมนะครับ แล้วก็มาดำไว้เลยพี่น้อง นี่ นี่ก็เป็นหลุมเลยนะครับ หลุมไผหลุมมันก็เอามาหยอดหยอดหยอดไว้นะครับ ปูนเป็นแถวเป็นแนวครับพี่น้อง นี่กล้าก็สิน้อยๆแหน่จักหน่อยนะครับ การเตรียมแปลงของเพิ่นนี่ เพิ่นก็ปั้นดินนะครับ ปั้นดินให้ละเอียดเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ปล่อยน้ำใส่นะครับ ปล่อยน้ำใส่พอเอาเจาะนะครับ พี่น้อง <laughs> พอท่วมดินจักหน่อยนะครับ แล้วเพิ่นก็ดำ นี่ลักษณะของเพิ่นดำไว้นะครับ ก็สิเป็นแบบนี้ นี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ดำไว้สามแปลงนะครับ ปีที่แล้วลุงจักรมาถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ ก็งามดีนะครับ ได้ผลดีพี่น้อง เห็นจังซี่ กล้าน้อยๆจังซี่นี่ ยามเพิ่นติดมานี่ งามเด้ครับ นี่ นี่ครับ เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดำนาวันแม่นะครับ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ นี่ทางศูนย์เพิ่นก็สิมีกิจกรรมแบบนี้ทุกปี แต่ว่าลุงจักรบ่ได้มาเบิ่งตอนเพิ่นดำนะครับ อันนี้ก็ดำเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปแบบหม่องนี้ก็ นี่ครับ เพิ่นก็ขุดเป็นคลองไส้ไก่นะครับ พี่น้องนี่ เพิ่นขุดเป็นคลองไส้ไก่ไว้รอบแปลงนานะครับ แปลงกะแปลงหนึ่งนี่กะงานหนึ่งพี่น้อง ประมาณงานหนึ่ง นี่ครับ เพิ่นก็ขุดคลองไส้ไก่รอบนาไว้นะครับ ถึงสามแปลงเลย นี่ งามพี่น้อง แล้วก็ในคลองไส้ไก่เพิ่นก็เลี้ยงบัวนะครับ เลี้ยงบัวหลวง นี่บัวเฮาไหว้พระนี่ล่ะครับพี่น้อง นี่แล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ หอยก็มีนะพี่น้องนี่ เพิ่นปล่อยลงไว้นี่ครับ นี่เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งรอบๆแปลงนะครับ หม่องกลางระหว่างแปลงนี่เพิ่นก็ นี่เฮ็ดเป็นสะพานไว้ สะพานไม้ไผ่ ให้ประชาชนให้คนมาเที่ยวเบิ่งศึกษาเบิ่งงานนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เฮาก็สิเห็นว่าเพิ่นดำเป็นแถวเป็นแนวไปครับพี่น้อง งามนะครับ นี่เดี๋ยวถ้าจั่งใดนะครับ ลุงจักรก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หลังจากนี้ไปก็พุ้นล่ะครับ ยามเพิ่นติดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสิงามส่ำใดนะครับ สิได้ผลดีบ่ สิเกิดดีบ่นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ย่างมานำแปลงพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิมีคลองไส้ไก่รอบไว้ นี่งดงามอีหลี ปลูกบัวไว้พี่น้องนี่ ปลูกบัวก็เป็นรายได้เสริมอีกนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ ขุดเป็นคลองไส้ไก่รอบไปเลยนะครับ นี่ ไฮ่นี่ก็ประมาณงานหนึ่งพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งทางพี้ นี่รูปแบบทางนี้ก็คือกันนะครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่รอบไปเลยพี่น้อง นี่ประโยชน์ของคลองไส้ไก่นะครับ เฮาก็เก็บกักน้ำนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ ปลูกบัวก็ได้พี่น้อง นี่ ทางนี้เพิ่นปลูกบัวไว้นะครับ แล้วก็น้ำรอบนาเฮานี่เพิ่นก็สิกระจายความชื้นเข้าสู่แปลง นี่ครับเพิ่นดำไว้ นี่อันนี้ก็เป็นแปลงนาดำ ดำแบบปราณีตเด้อครับนี่ หม่องนี้ก็สามงานนะครับพี่น้อง สามแปลง นี่แปลงที่สองนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงที่สามพุ้นอยู่ทางพุ้นพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดแบบปราณีต เฮ็ดดีๆก็สิได้ผลดีพี่น้อง นี่ยามเพิ่นติดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิมาถ่ายทอดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีแฮงนะครับ สวยงาม นี่ผู้ใดอยากเฮ็ดไว้แบบนี้นะครับ เอาไว้เบิ่งไว้เล่นนะครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นจุดเช็คอิน เป็นแลนด์มาร์คของเจ้าของก็ได้เด้อครับพี่น้อง นี่เฮ็ดไว้นะครับ นี่อีกแปลงหนึ่งทางนี้ เดี๋ยวมาชมกัน นี่ครับ นี่กล้าหม่องนี้นะครับ เพิ่นก็เพาะกล้าในถาดหลุมนะครับ พี่น้อง แล้วก็เอามาดำเด้อนะครับ นี่ครับ นี่เพิ่นก็ตีดินนะครับ เฮ็ดแปลงได้อย่างดีเลยพี่น้อง งามแฮงนะครับ เรียบเสมอไปเลย แทบบ่มีหญ้าจักเส้นนะครับ ปีที่แล้วนี่หลังจากเพิ่นเก็บเกี่ยวพี่น้อง เพิ่นก็ไถกลบตอเฟืองแล้วก็ปลูกหว่านปอเทืองเลยครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็หว่านปอเทืองไว้นะครับ หลังจากปอเทืองออกดอกพี่น้อง เพิ่นก็ไถกลบไว้นะครับ แปลงหม่องนี้นะครับ ทั้งสามแปลงเลย เพิ่นก็ไถกลบปอเทืองไว้นะครับ ฮอดยามเฮ็ดนาเพิ่นก็มาไถพรวนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ก็จั่งได้มาไถดำรอบนี้นะครับ ก็บ่แม่นโยนเอาเด้พี่น้อง นี่เพิ่นดำเอา นี่ เพิ่นก็ดำห่างเติบอยู่นะครับ ใส่กอละหลุมเลยพี่น้องนี่ <laughs> ดำกล้าในถาดหลุมก็เอาออกจากถาดแล้วก็ดำเลยเป็นหลุมเป็นหลุมไปพี่น้อง นี่ครับ นี่เสียอย่างเดียวบ่ได้มาเบิ่งยามเพิ่นดำนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดำนาวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ นี่จั่งใดกะลุงจักรกะสิถ่ายทอดมาให้เบิ่งเด้อครับ สิอัปเดตมาให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าผลสิเป็นจั่งใดนะครับ กะคอยรับชมนะครับ นี่ ก็โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ